อุ้ยอร่อย อุ้ยฉันต้องเก็บแปลงนี้ให้หมดเกลี้ยง <laughs> มาเก็บสตรอเบอรี่เปล่ามาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอจ้ะ <laughs> นางแบบก็คือสู้สุด สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาไปเก็บสตรอเบอรี่กันนะคะ เดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันเลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังนั่งรถไฟไป Hi ช่างภาพนะคะ
เป็นแฟนแบบเพิ่งคบกันได้1 วัน
<laughs> นี่เราก็เก็บได้หมดเลยนะเนี่ยที่เนี่ย ตอนนี้กำลังหน้าสตรอเบอรี่นะคะ แดดกำลังดีเลย คนก็พากันมาปั่นจักรยาน เก็บต่อเก็บต่อ เช่ามา อันนี้มันยังไม่เขียวมันยังไม่แดงทั้งหมดนะดูสิ ขึ้นได้อีก
มึงตั้งไว้ตรงหน้าอกมึงอ่ะแต่มึงงัด
ลูกเล็กๆสีแดงๆก็หวานมากเลยนะ
หกเหลี่ยม
อันเนี้ยร้อย
Hallo
Hallo.
Hast du etwas?
Leckere Erdbeeren.
Süß.
Mhm.
Hier auch ganz so rot.
ลูกเล็กๆก็หวาน
นะ
Mhm.
ถ้าเราถึงเราเอาแอบใส่กระเป๋ามึงเขาจะตรวจเราไหมหรอ
<laughs> ตาดา
มึงจะไปกินที่บ้านด้วยหรือมึงจะกินแบบเอาไว้กลับไปกินที่บ้านด้วย หรือเอามาใส่รวมกัน
มีเวลาเยอะ เออ
เอาเรื่องเก็บไปแล้วเหรอ
อุ้ย อันนี้ก็น่าโดน
แดง
น่าโดนเขาปาด
เน็กอะไรใช่ เอาลูกคนเล็กแต่ว่าหวาน
นะ
อยากกินไหม
อันนี้หวาน
Yay.
แต่อันนี้ยังไม่ถึงครึ่งท้องนะยังไม่ถึงเท่าไหร่
เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะเป็นหวานแบบธรรมชาติที่ไม่หวานแบบน้ำตาลนะคะ
โอ้ย ไหนดูสิ อันนี้ประมาณ300 กรัม แล้วก็1 กิโลอยู่ในท้องไปแล้วนะคะ <laughs> อร่อยไหมหวานหรือเปรี้ยว
หวาน
นางได้ลูกแดงๆไง
Die kleine, das ist echt lecker.
เนาะ like นะ
Besonders die roten.
Ja, stimmt. ยังใหญ่เลยครับ
like
ไม่แก่นะคะ
อันนี้มีแต่พวงแดงๆนะคะ เฮ้ย แต่ว่าอีกข้างหนึ่งไม่แดง ต้องดูดีๆ
มันไม่ต้องแดดปะ เนี่ย วู้ลูกนี้ว่าจะกินแต่โดนแมลงโดนไปแล้ว แสดงว่ามีแมลงแสดงว่าไม่มีเคมี รับไม่ไหว ให้มันก็ทำทั้งวัน
อันนี้ดอกมันนะคะ
มึงโยนให้กูกินดิ
แล้วก็อีกแป๊บนึงมันก็จะเป็นสตรอเบอรี่
เอาลูกเล็ก ให้กูถ่ายวิดีโอด้วยไหม เอาดูแมลงไหม ถ่ายได้เหรอ ไม่รู้ เอาสูงไม่ต้องสูงมากนะสูงที่เอาไม่เอาเลย มึงจะรับจริงเหรอไม่ฝากเหรอ
อ๋อ มาเก็บสตรอเบอรี่เปล่ามาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอจ้ะ <laughs> นางแบบก็คือสู้สุด <laughs> ไหนคะเก็บได้เยอะไหมคะ
ได้เท่านี้ค่ะที่เหลืออยู่ในท้องไปแล้วค่ะ
Super
เหงื่อแตก
schnell schnell นะ Ja, schau mal.
Hoi.
Hi.
Tada.
Sehr schön. Over. <laughs> กินไปก็ได้
อร่อย
ว้าว อันนี้หวาน
หวานหวานได้แล้ว Und ein paar zum Mitnehmen. เล่นถ่ายรูปทุกวัน
Stunden.
เย้
อันนี้เป็นอีกแปลงเล็กๆนะคะ แต่ว่า ลูกใหญ่มากเลยอะ กำลังเพิ่งเกิด น่าจะคนละพันธุ์กัน นี่เจอแล้วหนึ่งอัน ทาดา พอตัวนี้เป็นไง ก็ได้อยู่นะ อุ๊ปส์ ชา นี่กำลังขึ้นเลยเขียวอยู่เลยนี่ น่าจะเป็นอีกพันหนึ่งตัวนี้มันจะดูอวบๆกว่านะ เฮ้ยลูกนี้แดงแต่ว่าโดน นกหรือว่าหนอนอะไรไม่รู้กินอ่ะ เฮ้ยลูกนี้เป็นไงโดนกินเหมือนกัน ว้าว ตูดยังเขียวอยู่โบย อร่อยหรือเปล่าอ่ะ ลองชิมดูไหม ลองชิมดู ชอบมาก อุ้ยอร่อย โหยอย่างหวานเลยอ่ะ ดูดิ วิอร่อยอ่ะ จุยซี่มากเลย อุ๊ยฉันต้องเก็บแปลงนี้ให้หมดเกลี้ยง <laughs> บ้าบอ มันเก็บได้แค่ ตามที่เราอยากได้อะเนาะแล้วก็ซื้อออก ชั่งออกอุ๊ยแต่ว่าส่วนมากมันโดนอันนั้นกินเยอะเลยอะ แมลงอะ ดูสิลูกอ้วนๆทั้งนั้นเลย ลองไปดูฝั่งนู้นดีกว่า อุ้ยลูกเบลอเลย เธอลูกมันใหญ่มาก มันอาจจะมีลูกใหญ่กว่านี้แหละแต่ว่าที่นี่ก็คือตรงนี้คือใหญ่สุดแหละ อึ๊บ ซูเปอร์ Einmal, du kannst wählen.
Das sieht gut aus.
Ja.
Mmh.
Wie ist es?
Lecker.
ใช่ไหม Zeig mir. Wie ist drinnen? Juicy มากเลยใช่ไหม
Mhm. Mhm.
นี่ได้มาเยอะแล้ว Sollen wir weitergehen? ตรงนี้แดงเถือกเลย โห ฉ่ำๆเลยเนี่ย กินข้างๆก็ได้ ลูกใหญ่อยู่ <laughs> Wie viel Kilogramm hier? กี่โลแล้ว
20 ปี
20 ปีแล้วเหรอ
13,35 € bitte.
13 35 เกือบ2 โลเลยนะ เกือบ2 โล Fast 2 โล
Mehr als 2 Kilo.
อ๋อ มากกว่า2 โล นั่งรถไฟกลับ
2 โลอิน
ชาพาเซ่ด้วย ดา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  Erdbeere zurück nach Hause.
กลับบ้าน
กลับบ้านกับ Erdbeere.
ใช่ใช่